เที่ยวเมืองพระร่วง พระราชนิพนธ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พิมพ์ครั้งแรก พุทธศักราช 2451 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้พิมพ์ พระราชนิพนธ์คำนำ ความประสงค์ในการที่พิมพ์หนังสือเล่มนี้ขึ้น คือหวังจะให้เป็นหนทางที่ผู้ชำนาญในทางโบราณคดี จะได้มีโอกาสพิจารณาและสันนิษฐานข้อความเกี่ยวข้องด้วยเมืองสุโขทัย สวรรคโลก และกำแพงเพชรต่อไป การสันนิษฐานโดยมิได้ตรวจพื้นที่หรือโบราณสถานที่นั้นย่อมเป็นการยากนัก เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหวังอยู่ว่าหนังสือเล่มนี้อาจเป็นเครื่องช่วยในทางสันนิษฐานได้บ้างเล็กน้อย ข้าพเจ้าเองเคยรู้สึกอยู่ว่าถ้าที่แห่งใดไม่เคยไป ถ้าแม้นได้ฟังจากคนอื่น ซึ่งตั้งใจสังเกตมาเล่าให้ฟัง บางทีก็ทำให้เกิดมีความคิดขึ้นได้บ้าง ในหนังสือเล่มนี้ ข้าพเจ้าได้พยายามโดยเต็มสติปัญญา ที่จะเล่าถึงสถานที่ต่างๆ ให้ได้ละเอียดตามที่ได้เห็น แต่ต้องขอแก้ตัวไว้ในที่นี้ว่า บางทีจะมีบกพร่องอยู่มาก เพราะประการหนึ่ง เวลามีน้อยอยู่สักหน่อย เพราะฉะนั้นบางทีมาได้ข่าวถึงสถานที่สำคัญเมื่อเดินพ้นมาเสียแล้ว จะย้อนกลับไปก็ไม่มีเวลา เช่น เมืองเชียงทอง เพิ่งมาได้ข่าวว่ามีเมื่อมาอยู่ที่สวรรคโลกแล้ว และถ้ำพระรามใกล้สุโขทัย ซึ่งกล่าวถึงอยู่ในศิลาจารึก และซึ่งข้าพเจ้าตั้งใจไว้ว่าจะไปหาแต่ไม่พบ จนเมื่อมาอยู่ที่พิษณุโลกแล้ว จึงได้ข่าวว่ามี ดังนี้เป็นตัวอย่าง อีกประการหนึ่ง ตามสถานที่เหล่านี้ไม่ใคร่มีใครไป จึงเป็นการลำบากในการค้นหาเป็นอันมาก บางแห่งต้องหักร้างถางพงเข้าไป กว่าจะถึงก็ยากนัก ซึ่งทำให้สงสัยอยู่ว่า ตามในที่รกๆ ซึ่งยังเข้าไปไม่ถึงนั้น น่าจะมีสิ่งที่ควรดูอยู่อีกบ้าง อันหนึ่ง เมื่อก่อนที่จะขึ้นไปนั้น ก็ไม่ใคร่ได้มีเวลาค้นหาหนังสือต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในเมืองสุโขทัย สวรรคโลก และกำแพงเพชรนี้มากนัก เมื่อหนังสือที่ได้ใช้พอเป็นหลักอยู่ ก็คือหนังสือคำศิลาจารึก เมืองสุโขทัยหลักที่หนึ่งของพระเจ้ารามคำแหง หลักที่สองของพระเจ้ากำมลเตงอันศรีธรรมิกราชาธิราช หลักศิลาจารึกเมืองกำแพงเพชร กับหนังสือพงศาวดารเหนือ และพระราชพงศาวดารกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา ในจำพวกคำจารึกหลักศิลานั้น ในหลักที่หนึ่งได้แก่นสารมากที่สุด พระราชพงศาวดารกรุงเทพทวาราวดีก็ช่วยได้บ้าง แต่พงศาวดารเหนือนั้น มีความเสียใจที่จะต้องกล่าวว่าเลอะเทอะมาก จนแทบจะไม่เป็นเครื่องช่วยอะไรได้เลย และเชื่อนักก็ชวนจะพาให้หลงเสียด้วย แต่จะว่าไม่เป็นประโยชน์เลยนั้นไม่ได้ เพราะได้ความคิดจากพงศาวดารเหนือก็มากอยู่ แต่ต้องระวังไม่หลงเชื่อถือเป็นของมั่นคงหรือถูกต้องนักเท่านั้น ข้าพเจ้าต้องขอกล่าวด้วย ข้าพเจ้าไม่มีความประสงค์ที่จะยกหนังสือนี้เป็นตำรับตำราอย่างใดเลย ประสงค์แต่จะตั้งโครงพอเป็นรูปขึ้นไว้ที่หนึ่ง เพื่อผู้ที่มีความรู้และพอใจในการตรวจค้นโบราณคดีต่างๆ จะได้ตกแต่งแต้มเติม ให้เป็นรูปอันงดงามดีขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถ้าแม้นผู้ที่อ่านจะมีความเห็นไม่ตรงกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไม่มีความรู้สึกเสียใจเลย แต่ตรงกันข้าม ถ้าแม้นท่านผู้ใดมีความเห็นไม่ตรงกับข้าพเจ้าในข้อใด บอกชี้แจงให้ข้าพเจ้าทราบ จะมีความยินดีขอบคุณเป็นอันมาก และข้าพเจ้าจะรู้สึกว่าได้รับความรู้เพิ่มเติมขึ้นอีก แต่นอกจากที่จะเล่าเรื่องไปดูโบราณสถานต่างๆ ให้นักเลงโบราณคดีฟังและออกความคิด หวังใจว่าหนังสือเล่มนี้จะมีผลอย่างอื่นบ้าง คือประการหนึ่ง บางทีจะทำให้คนไทยรู้สึกขึ้นมาบ้างว่า ชาติไทยเราไม่ใช่ชาติใหม่ และไม่ใช่ชาติที่คนป่า หรือที่เรียกตามภาษาอังกฤษ อันซีวิไล ชาติไทยเราได้เจริญรุ่งเรืองมามากแล้ว เพราะฉะนั้นควรที่จะรู้สึกอายแก่ใจว่าในการปัจจุบันนี้ อย่าว่าแต่จะสู้ผู้อื่น แม้แต่จะสู้คนที่เป็นต้นโคตรของเราเองก็ไม่ได้ ฝีมือช่างหรือความอุตสาหะของคนครั้งพระร่วง ดีกว่าคนสมัยนี้ปานใด ถ้าอ่านหนังสือนี้แล้ว บางทีจะพอรู้สึกหรือเดาได้บ้างไม่มากก็น้อย ถ้าอ่านแล้วคงจะเห็นความเรียวของคนเราเพียงไร คนไทยโบราณมีแต่ความคิดและอุตสาหะทำสถานที่ใหญ่โตงดงามขึ้นไว้ให้มั่นคง คนไทยสมัยนี้มีแต่จะรื้อจะถอนของเก่าหรือทิ้งให้โทรม เพราะมัวหลงนิยมในของใหม่ไปตามแบบของชาวต่างประเทศ ไม่รู้จักเลือกสรรว่าสิ่งใดเหมาะจะควรใช้ในบ้านเราเมืองเรา สักแต่ใช้ของเขาก็ใช้บ้าง มีแต่ตามไปประดุจทารกฉะนั้น อีกประการหนึ่ง ได้ยินอยู่ไม่ได้หยุดว่าคนไทยสมัยนี้พอมีเงินมีทองขึ้นสักหน่อยก็ต้องไปเที่ยว เรียกกันว่าไปตากอากาศในเมืองต่างประเทศ ถ้ายิ่งไปถึงยุโรปก็ยิ่งเป็นที่นิยมมาก แต่ถึงจะไปได้เพียงสิงคโปร์หรือปีนังหรือฮ่องกง ก็ดูออกจะพอๆคงมีเรื่องพูดอวดได้แล้ว ท่านเหล่านี้เห็นจะไม่ได้นึกเลยว่าในเมืองไทยของเราเอง ก็มีที่เที่ยวสนุกได้ เพราะฉะนั้นบางทีหนังสือเล่มนี้พอจะเป็นเครื่องเตือนได้บ้างกระมัง ว่า ถ้าแม้นอยากจะเที่ยวในเมืองไทยก็พอจะหาที่เที่ยวได้อยู่บ้าง อย่างในสวนช่างของไทยเรา ซึ่งเวลานี้อยู่ข้างจะโทรมอยู่มากนั้น บางทีถ้าได้ ดูรูปสถานที่และลวดลาย ซึ่งพยายามฉายรูปมาพิมพ์ไว้ในหนังสือนี้จะเกิดรู้สึกขึ้นได้บ้างว่าฝีมือช่างไทยเราได้เคยดีมาแต่โบราณแล้ว หากมาทิ้งกันให้เลือนไปเองจึงได้โทรมนัก และจึงได้พากัน มัวนึกหลงไปว่าวิชาช่างของเราเลวนัก ต้องใช้ตามแบบฝรั่งจึงจะงดงาม ที่จริงฝีมือและความคิดของเรา กับเขาก็งามด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่งามไปคนละทาง ถ้าแม้นจะใช้ของเขาก็ใช้ให้ทั้งหมด ใช้ของเราก็เป็นของเราทั้งหมด ที่น่ารำคาญนั้น คือใช้ปนกันเปลอะ เช่นมุงหลังคาโบสถ์ด้วยกระเบื้องซีเมนต์เป็นต้น ถ้านึกว่าฝรั่งเขาเห็นงามแล้วต้องแปลว่าเข้าใจผิดโดยแท้ ในที่สุดนี้ข้าพเจ้าขอขอบใจ ผู้ที่ได้ช่วยเหลือใน ส่วนตัวในระหว่างเวลาที่ค้น โบราณสถานต่างๆดังต่อไปนี้ พระยาอมฤตลือชัย ข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลนครสวรรค์ พระยาอุทัยมนตรีข้าหลวงเทศาภิบาลมณฑลพิษณุโลก ท่านทั้งสองนี้ ได้เอาใจใส่ ช่วยตรวจค้นโบราณสถานและวัตถุต่างๆและได้สำแดงความเห็นหลายครั้ง พระยาวิเชียรปราการผู้ว่าราชการเมืองกำแพงเพชรได้เป็นผู้ออกตรวจเป็นกองหน้าสอกแสกค้นหาสถานที่ต่างๆได้ดียิ่งกว่าผู้อื่น นับว่าเป็นกำลังอันมาก นายร้อยโทขุนวิจารณ์ลัทธขันธ์พนักงานแผนที่ กรมเสนาธิการทหารบก ได้เป็นผู้ทำแผนที่ในเขตเมืองกำแพงเพชร สุโขทัย และสวรรคโลก กับถนนพระร่วงตลอด นอกจากที่ได้กล่าวนามมาแล้วนี้ ขอขอบใจข้าราชการกระทรวงมหาดไทยที่ประจำอยู่ตามหัวเมือง ในมณฑลนครสวรรค์ มณฑลพิษณุโลก กับทั้งหลวงภูวสถานพินิจ และพนักงานกองข้าหลวงเกษตรจัดการที่ดินมณฑลพิษณุโลก ในการที่ได้ช่วยเหลือในการตรวจค้นโบราณสถานและวัตถุต่างๆ และช่วยทำแผนที่ต่างๆ ที่ได้ไปดูในครั้งนี้ด้วย อันหนึ่ง ต้องขอขอบใจพระยาศรีสุนทรโวหาร ในการที่ได้ช่วยเป็นธุระในการพิมพ์แผนที่ต่างๆในสมุดนี้ และขอขอบใจนายจำนงราชกิจ ในการที่ได้เป็นผู้ช่วยจดข้อความต่างๆ และทั้งเป็นผู้อ่านตรวจที่พิมพ์ขึ้นนี้ ให้ถูกต้องตรงกับต้นร่างด้วย ลายในท้ายตอนของหนังสือนี้ หลวงบุรีนวราชเป็นผู้เขียน ถ่ายมาจากลวดลายต่างๆ ตามโบราณสถาน ซึ่งยังมีเหลืออยู่และตามวัตถุต่างๆ ที่ได้ค้นหามา ราม วชิรวุฒิ สวนจิตรลดา กันยายน รัตนโกสินทร์ศก 127